ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชม รถสวยๆ เท่ๆ รถน่าเก็บน่าใช้ รถน่าเอาไปแต่งซิ่งนะครับ เห็นโฉมหน้ากันแล้วนะครับผม วัยรุ่นเล็กวัยรุ่นใหญ่นะครับ ยุค 80 90 นี่คงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ เป็น Honda Prelude นั่นเองนะครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 1992 นะครับ เป็นปี 1992 สีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงิน สภาพ ดีมากๆนะครับ ในตลาดเหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ ที่สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับผม ถือว่า สภาพสวยเลยนะครับ สภาพสวยเลย สมบูรณ์มาก ใครชอบใครรักรุ่นนี้นะครับ น่าเอาไปเก็บมากๆเลย ล้อที่ใส่เป็นล้อขอบ 17 นะครับ ล้อที่ใส่อยู่เป็นขอบ 17 สีภายนอก แทบไม่มีรอยเลยนะครับ มีตำหนิอยู่นิดนึงครับ เจ้าของเดิมก็เก็บสีไว้ ก็จะมีรอยปูดนิดนึงครับ สีปูดแล้ว แต่เดี๋ยวยังไง ตรงนี้ ซื้อขายกันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ แอบบอกนิดนึงนะครับว่าเลขทะเบียนนี้ ไม่ได้ให้ไปนะครับ ไม่ได้ให้ไป แต่ว่าขายนะครับ เลขนี้ขายนะครับ เลขนี้ 35,000 ครับ เลขนี้ครับ ส่วนตัวรถนะครับ 288,000 บาทนะครับ Honda Prelude ปี 1992 นะครับ เดี๋ยวพาชม ด้านท้าย ด้านหน้า ภายในกันนะครับ ครับ มาดูด้านท้ายกันก่อนครับ ตัวแผ่นไม้เดิมเนี่ย ไม่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า โครงสร้างตัวถังนะครับ ไม่มีชนหนักเลยนะครับ ครับ ซีลยังเป็นซีลเดิมอยู่ อันนี้ แม่แรงเขาก็ยัง มีอยู่ ครับ อันเดิมๆเลย แก้มท้าย นะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ส่วนฝั่งนี้ก็มีแตะมานิดนึงครับ แต่ไม่ลึกนะครับ ตรงนี้ยังอยู่นะครับจากโรงงานก็มีตรงนี้เรียบไปนิดนึง ก็มีเก็บงานมานิดนึงครับ อาจจะมีแตะมานิดนึงครับ แต่ไม่ลึก เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันครับ คานหน้าครับ คานเดิม สติกเกอร์อยู่ครบ แผ่นเพจยังอยู่เลยครับ อย่างที่ผมแจ้งไปสภาพสมบูรณ์มาก ท่านใดหานะครับ สภาพประมาณนี้ สวยๆแบบนี้ มีเลขตัวถังครับ อยากได้ไปซิ่ง อยากได้ไปเก็บ รีบทักกันเข้ามาเลยนะครับ ไปดูด้านในกันต่อเลยครับ ด้านใน นี่ครับ ผ้าของเขายังสมบูรณ์ดี นะครับ ผ้า สมบูรณ์มากครับ ไม่มีรอยขาด เบาะของเขาก็ นี่ครับ ไม่มีรอยขาดเลย สมบูรณ์มาก เบาะด้านหลัง นั่งได้2คนด้านหลัง ตัวผ้าสมบูรณ์มากครับ พวงมาลัย คอนโซล เนียนๆครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องกัน ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้ว หน้าปัด ลองเปิดไฟครับ เปิดไฟ ไฟจะ drop ไปนะครับ แอร์เย็นนะครับ แต่ทำงานปกติ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่องเสียง ก็มีให้ ครับอาจจะเป็นแบบรุ่นเก่านิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม รูปภาพเพิ่มเติม หลังไมค์กันเข้ามาได้นะครับ หลังไมค์มาได้ เปิดได้ปกตินะครับสรุปเปิดได้ปกติ ท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับ Honda Prelude ปี 1992 คันนี้นะครับ 288,000 บาท สำหรับป้ายทะเบียนเลขนี้ก็ 35,000 บาทครับ แต่ถ้าอยากได้ไปทั้งรถทั้งป้ายก็ราคาคุยกันได้ครับ ไม่มีปัญหา ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันและกันนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ